โครงการรู้เท่าทันภัยพนันผ่านสื่อ ความเข้มแข็งที่สร้างได้จากครูสู่นักเรียน ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมโครงการรู้เท่าทันภัยพนันผ่านสื่อ ความเข้มแข็งที่สร้างได้จากครูสู่นักเรียนรุ่นที่ 1ในรูปแบบของการจัดอบรมครูที่สอนในระดับมัธยมศึกษา ณ อัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีดร.ธีรารัตน์ วงศ์ธนอเนก นายกสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน นายไพฑูรย์จารุสาร ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย คณะวิทยากร ครู และคณะดำเนินงานโครงการเข้าร่วม การจัดอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างทักษะการรู้เท่าทันและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กนักเรียน ให้มีความรู้ ความตระหนักรู้เท่าทันภัยพนันผ่านสื่อ ถ่ายทอดความรู้และภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ผ่านการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้ครูแกนนำที่สอนในระดับมัธยมศึกษาจำนวน 105 คน จากภูมิภาคพื้นที่ใกล้เคียง คือ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดสงขลา และจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ให้ได้รับการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมตามโครงการในครั้งนี้ และสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน ได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อคุณครู ในการรับมือกับภัยพนันที่มาในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการอบรมไปประยุกต์ใช้ ให้ประสบผลสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป